ให้บ้านเมืองจะต้องเดือดร้อน ท่านสมควรจะลาออกเถอะ ถ้าท่านยังมีจิตสำนึกว่า ท่านเกิดในแผ่นดินไทยพึ่งใบบุญไทย พึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมควรจะลาออกก่อน ที่ฉันเรียกร้องให้ลาออกเพราะว่า พรรคใหญ่สองพรรค จะพรรคไหนได้รับการเลือกตั้งมา ท่านก็นั่งไม่สงบสุขเหมือนเดิม อย่าลืมว่า ไอ้พวกพรรคเล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่าไอ้พรรครอเสียบเนี่ยพี่น้องมีแต่เลวระยำทั้งนั้น มาบวกก็ระยำตัวใหญ่แล้วมันเป็นอะไร โคตรระยำพี่น้องบอก และถามว่าถ้าโคตรระยำแล้วแผ่นดินไทยเราจะอยู่อย่างไร ปัญหาที่มันเกิดอยู่ปัจจุบันมันจะแก้ได้ไหม ถ้าไม่อยากให้แผ่นดินไทย เดือดร้อนมีปัญหา ถ้ากกต.จะยุติเรื่องนี้ ฉันขอให้กกต.ลาออกซะ ถ้ากกต.ลาออกพี่น้องประชาชนคนไทยก็พร้อมจะปรบมือให้ใช่ไหมพี่น้อง เพราะว่าเรามองดูว่า ถึงกกต.จะมีการเลือกตั้ง จะพรรคไหนก็แล้วแต่เข้าไปบริหารประเทศความสงบสุขในชาติก็ยังไม่มี และตัวกกต.เองนี่แหละจะเป็นผู้เดือดร้อนอาจจะถูก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามล่า ยังไม่มีการเลือกตั้งยังมีการฆ่าการแกงกันถึงขนาดนี้แล้วพี่น้อง แต่ถ้ากกต.เนี่ย ให้มีการเลือกตั้ง ฉันเชื่อเลยมันไม่ใช่แค่นักการเมืองฆ่านักการเมืองมันจะฆ่ากกต.อีกต่างหาก เพราะว่ามันจะต้องมองว่ากกต.ลำเอียง ถ้าเป็นในรูปนี้แล้ว พากันลาออกไปเที่ยวเมืองนอกก่อนสักเดือนหนึ่งเถอะ ไม่ต้องอยากทำหน้าที่เป็นกกต.ถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านทำสักเดือนหนึ่งด้วยการลาออก นี่คือเพื่อชาติและเพื่อลูกหลานของท่านและเพื่อประชาชนอีกหกสิบกว่าล้านคนในประเทศนี้ต่างหาก ที่สมควรทำไม่ใช่ทำเพื่อว่าฉันมีอำนาจว่าเป็นกกต.ฉันต้องทำหน้าที่ในฐานะกกต.ที่ได้รับการแต่งตั้งมาตามรัฐธรรมนูญชัดเจนอย่าได้คิดอันไหนที่มันจะแก้ปัญหาให้ชาติบ้านเมืองอยู่ได้อย่างสงบสุขขอให้กกต.ตัดสินใจใช่ไหมพี่น้อง อีกประการหนึ่งประชาชนไม่มีอาวุธอยู่ในมือ ในเรื่องของอำนาจ อย่างนักการเมืองแต่ประชาชน ก็มีอำนาจอยู่ในมือเช่นเดียวกัน เช่นปากกาอยู่บนมือนั่นคืออำนาจของประชาชนใช่ไหมพี่น้อง นี่แหละคือเจ้าของอำนาจตัวจริง เราจะต้องใช้อำนาจ กับนิ้วมือเราให้ถูกต้องด้วยการกา โหวตโน แต่อีกประการหนึ่ง อย่าบอกพี่น้องเดี๋ยวจะงงว่าไอ้โหวตโนมันคืออะไร ก็บอกกาตรงที่ไม่ประสงค์จะเลือกพรรคใดใด พี่น้องที่เคารพ ถ้าเรา ตั้งใจ ถ้าเราช่วยเหลือกัน รวมทั้งพี่น้องตำรวจทหารข้าราชการทั้งหลาย ถ้าท่านอยาก ถูกปลดโซ่ตรวน จากพวกนักการเมืองเลวๆต้องมาร่วมมือร่วมใจกับประชาชน ร่วมมือร่วมใจด้วยกัน ใช้สิทธิ์กาโหวตโน แล้วท่านจะประสบผลสำเร็จในชีวิต ทางราชการของท่านพี่น้อง พี่น้องถ้าพรรคของอีฉันพรรคโหวตโนชนะเมื่อไหร่ ฉันได้เป็นนายกแน่นอนทั้งประเทศ เลขาก็มีทั้งประเทศ เราพร้อมกันที่จะร่วมมือร่วมใจกันแก้ปัญหาทุกจังหวัดทั่วประเทศใช่ไหมพี่น้อง และข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม เราก็จะแก้ปัญหา โดยไม่ผูกโซ่ตรวน เอาไว้ เราจะปล่อยพวกท่านให้เป็นอิสระ และทำหน้าที่ให้ถูกต้องตามนามของท่านว่าข้าราชการเป็นผู้รับใช้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประชาชน ไม่ใช่รับใช้นักการเมืองชั่วชั่วใช่ไหมพี่น้อง อันนี้ต่างหาก พี่น้องที่เคารพ ฉันอยากกราบเรียนว่า ฉันไป ชายแดนเมื่อวานนี้และกลับมาถึงเมื่อคืนนี้ตีหนึ่ง ฉันได้คุยกับพี่น้องทหารที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนที่เขาอยู่ในแนวหน้า ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรที่ประชาชน เรียกร้องให้กา ช่องที่ไม่ประสงค์จะเลือกพรรคใดๆพวกท่านคิดเห็นอย่างไรบ้าง ในจำนวนร้อยคน พยักหัว เก้าสิบเก้าคนเห็นด้วยพี่น้อง นี่ต่างหากล่ะคะ ที่ว่าข้าราชการอยากอยากจะเป็นข้าราชการเต็มตัวอยากจะทำหน้าที่ในฐานะที่ประชาชนยกย่องและเคารพเรียกท่านว่าเจ้านาย แต่ในศักดิ์จริงๆแล้วพวกเราต่างหากเป็นเจ้านายเขาใช่ไหมพี่น้อง แต่เรายอมยกให้เขาเป็นนายเราเพราะเรา เคารพในศักดิ์ศรีของข้าราชการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ ถ้าท่านยังเป็นข้าของนักการเมือง เราก็ยอมไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง ถ้าท่านทำผิดเมื่อไหร่ เราก็จะไม่เลี้ยงท่านเหมือนกันใช่ไหมพี่น้อง เพราะเราก็รู้ รู้ว่าการเอาผิดของคนทรยศบ้านทรยศเมือง ทรยศแผ่นดินทรยศประชาชน เราจะต้องทำอย่างไร เราจึงขอเรียกร้องให้ข้าราชการทุกกระบวงกระทรวงทบวงกรมทั้งหลาย ให้ท่านตื่นตัวซะนี่คือโอกาสของพวกท่าน ที่พวกท่านจะต้องหลุดพ้น จากขุมนรกขุมหัวท่านโย พี่น้อง พี่น้องเห็นไหมคะ ไอ้นักการเมืองพูดย้อนไปอีก ไอ้สุเทพ ทำไมเวลาตอนเป็นมันพูดจองหองกับประชาชนนัก พูดจองหอง เรื่องเขตแดนก็พูดจองหอง เรื่องข้าราชการทำอะไรที่ไม่ถูกตามันมันก็พูดจองหองใส่ แต่ถามว่าทุกวันนี้ ให้เดินเลียก้นข้าราชการ มันก็เลียเลียก้นประชาชนมันก็เลียขอให้ได้อำนาจ แต่ถ้าคนเหล่านี้ ได้อำนาจเมื่อไหร่พี่น้อง สมัยนี้ยังค่อยยังชั่วถ้าได้อีกสมัยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไอ้พวก จังไรพวกนี้มันไม่เคยคิดถึงอนาคตของชาติ มันคิดถึงแต่อนาคต ของวังช่องกลางของเมียมันอย่างเดียว พี่น้อง ทำไม ทุกคนมักจะพูดว่า ในหน้ารอ อาจจะ ไม่เข้าใจ อาจจะไม่รู้เรื่องอาจจะแก้ปัญหาไม่ถูกเพราะไม่มีคน ให้ข้อมูลหรือช่องทาง พี่น้อง ถามว่าเรียนระดับออกฟอร์ดเนี่ย มันไม่รู้นะมันเอาเมียจนมีลูกแล้วมันไม่รู้ได้ยังไง ถ้ามันโง่ขนาดนั้นนะมันทำลูกมาได้ยังไง พ่อแม่เป็นถึงหมอ ถ้ามันโง่ในการที่จะมาพัฒนาชาติเนี่ย เสือกมาเป็นนายกทำไม ให้เป็นงานก็ไม่ทำอ้างว่าทำยังไม่เป็น เขาสอนตั้งสองปีแล้วเนี่ย โง่ยิ่งกว่าควายอ่ะไม่ต้องทำแล้ว กลับบ้านไปนอนกอดลูกกอดเมีย แล้วก็ไปกินนมแม่ให้แม่สอนใหม่ อย่ามาอาสาตัวมาทำหน้าที่เป็นนายกต่อไปเลย อายหมามัน พี่น้อง เวลาพูดเนี่ย ทำไมมันช่างรู้จักพูดดีจัง หนึ่งตารางนิ้ว ก็ให้เสียไม่ได้ อย่าว่าแต่ ผมอยู่ ผมเป็นนายกเลยประเทศไทยผมก็ไม่สมควรอยู่ไอเวน แล้วมันขนาดนี้แล้วทำไมมึงไม่ไปสักทีล่ะ ยังจะมาเดินหาเสียงทำไมพี่น้อง ดูมันพูดสิ ไม่ต้องอายพวกเราหรอกอายพ่ออายแม่มันนะนะ มันยังไม่อายเลยออกจากก้นแม่มันแท้ๆมันกล้าโกหกแม่มันเองอะ โธ่เอ้ยหน้ารอๆซะเปล่า นักการเมืองทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ไอ้หน้าเหลี่ยมจนถึงไอ้หน้าหล่อ ไม่ทำอะไรให้เกิดประโยชน์แก่สังคมบ้านเมืองหน้าไหนมามีแต่ผักชีโรยหน้า ไม่อยากพูดถึงบ้านฉันพี่น้อง รวยไม่รู้จักพอ พ่อก็ใกล้จะเข้าโลงแล้วยังจะให้กระเสือกกระสนมาอีกแล้วพี่น้อง หวังตำแหน่งนายกอย่างเดียว บอกว่าผ้าขาวม้าเก่าๆที่ใช้อยู่เนี่ย มันยังไม่ขาดเลยเดี๋ยวก็ตายหาแล้ว ยังจะอยากมาทำอีกทำไม อยากมาทำอีกทำไมคนทั้งชาตินะเขามีความฉลาดพอในการบริหารประเทศ แต่เขาไม่อยากเข้ามาร่วมสังฆกรรมกับพวกคนเลวคนชั่ว หยุดได้แล้ว รวยพอแล้ว รวยพอแล้ว แล้วก็แก่พอแล้วงอมพอแล้ว ฟังว่าอยากเป็นนายกลูกผมเนี่ยถ้าเป็นนายกแล้วเนี่ย บริหารประเทศแบบเฉียบขาดกูอยากอ้วก คนเขาดีๆเขามีปัญญาเยอะแยะ เขาพร้อมที่จะ เดินเข้ามาเพื่อจะแก้ปัญหาชาติเพื่อจะทำหน้าที่แต่พวกไอ้เวรยังอยู่เนี่ย ไม่มีใครเขาอยากมาใกล้ติดเชื้อชั่วแล้วมันก็จะติดคุก พี่น้อง ฉันไม่เคยเห็นนักการเมืองตั้งแต่ไอ้หน้าเหลี่ยมจนถึงไอ้หน้าหล่อ มันซื่อสัตย์กับคำพูดมันมันซื่อสัตย์กับการสาบานตนของมันสักตัวเลย อย่าพูดเป็นคนเลยพี่น้อง ต้องพูดเป็นตัว ตัวเหมือนสัตว์หน้าขนยังไง เพราะว่าสัตว์หน้าขนถ้าเผลอแล้วมันกัดไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน ร้ายยิ่งกว่าสัตว์หน้าขนทั้งกัดทั้งโกงพี่น้อง แล้วถามว่าจะให้ชาติสงบสุขได้ยังไง แผ่นดินกำลังจะเสีย มึงหาเสียงมึงก็ไม่เคยพูดเลยว่ากูจะสู้จะแก้ปัญหาที่ผ่านมานี่แก้ได้เท่านี้เท่านี้แล้วถ้าผมได้เป็นผมจะแก้จุดนี้จุดนี้อีกมันจะได้เขาพระวิหารกลับคืนได้ไอ้ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรกลับคืนได้ไอ้หนึ่งต่อสองแสนกลับมาคืนไม่เห็นมันพูดสักตัวเลยพี่น้อง มีแต่จะยกให้เขา มีแต่จะยกให้เขา อย่างเช่นนาย กุลกิตินี่ก็เหมือนกันพี่น้อง ขี้คุยขี้ตอแหลตอแหลหน้าซื่อ ไอ้ตัวนี้ตอแหลหน้าซื่อพี่น้อง ใครเชื่อ ใครเชื่อไปโดดน้ำช้อนตายซะ ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวงูดินกินลึก โกหกหน้าซื่อๆปากหวานหวานทำหน้า ซึมซึมเนี่ย ไอ้ตัวเนี่ยตัวอำมหิตพี่น้องรู้ไหมคะ ไอ้ที่ไปเซ็นนู่นเซ็นนี่เนี่ย ถ้ามันไม่ไม่คิดที่จะ โยนความผิดให้ไอ้หน้าหล่อมันเซ็นแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ แต่มันโยนความผิดให้ไอ้หน้าหล่อด้วยการโทรมาบอกก่อนเอ้ยกูจะเซ็นไอ้นู่นนะกูจะเซ็นไอ้นี่นะได้ไหมไอ้เวรนี่ก็บอกเออเซ็นไปก่อนไอ้นู่นก็เลยเซ็นเลยแล้วโยนมาให้ไอ้หน้ารอบอกว่าไอ้หน้ารอสั่งให้เซ็น แล้วถามว่า ในระหว่างเนี้ยเซ็นไม่เซ็นมึงลาออกสิมึงลาออกให้เห็นน้ำหน้าว่าดีสักนิดหนึ่งอะลาออกให้เห็นสิ ที่ประกาศว่าตัวเองจะสู้แผ่นดินกลับคืนมาเนี่ย ก็ไม่ลาออก ก็ถามว่าไปเชื่อได้ไงพวกไอ้งูดินกินลึกเนี่ยพี่น้อง พูดมาแต่ละคำเนี่ยตบัดสัตว์หรือทรยศต่อแผ่นดินทุกคำ ทำไมฉันถึงพูดอย่างนั้น ฉันไม่เคยเห็นคนเหล่านี้ พูดแล้วทำจริงไม่เคยเห็นคนเหล่านี้ คิดแล้วบอกว่าเออถ้าฉันคิดแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ใช่ประโยชน์แค่ห้าร้อยตัวที่นั่งในสภาแต่ประโยชน์ที่ฉันต้องทำเนี่ยหกสิบกว่าล้านคนจะได้รับฉันจะทำอย่างนี้เคยเห็นไหมพี่น้อง แต่พวกนี้มันไม่เคยเห็นทำมันคิดเห็นแต่ช่องกลางเมียมันช่องกลางเมียมันแค่นั้นเอง นี่ดีนะบางตัวยังไม่ได้ปี้อยู่ประเทศกัมพูชา ถ้ามันได้ปี้ผสมพันธุ์ที่ประเทศกัมพูชาพี่น้องเอ้ย อย่าว่าแต่ไอ้ สี่จุดหก เลยกรุงเทพทั้งกรุงเทพมันจะยกให้หมดเลยพี่น้อง เพราะความคิดของพวกเขาเนี่ย เขาไม่เคยคิดเลยว่าตั้งแต่เขาออกมาจากก้นแม่เขาเนี่ย เขาได้รับความสุขไหมในประเทศที่เขาเกิด พวกนี้ไม่เคยคิด เพราะความโลภเพราะความชั่วเพราะความอยากได้มากจนเกินไป จนไม่เคยคิดเลยว่า แม่กูจนถึงรุ่นกูจนถึงลูกกู อยู่อย่างมีความสุขกันทั่วหน้า กลับจะมาขายชาติ ตอนที่ ตัวเองมีอำนาจและก็เขาเรียกภาษาชาวบ้านว่าตับมันใหญ่ขึ้นใจมันก็เลยดำแล้วพี่น้อง พี่น้องที่เคารพ เราต้องจำไว้ว่า ตอนนี้อำนาจอยู่ในมือทุกคนแล้ว อำนาจของเรา ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์กับแผ่นดินเกิดประโยชน์กับลูกหลานของเราในอนาคต เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องช่วยกันเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องคิดกันให้มาก ทำยังไงก็ได้ ขอให้ชาติเราเนี่ย ยิ่งใหญ่ด้วย ฝีมือของประชาชนคนไทยทั้งประเทศพี่น้อง นี่คือความหวัง ความหวังของชนรุ่นหลังที่เราจะ เขาจะได้รับมอบจากพวกผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เพราะฉะนั้น อยากกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน รวมทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อดำเสื้อขาวเสื้อเขียว ทุกๆคน ขอให้ท่านคิดไว้เถอะว่า อย่ามัวแต่ดูเลยละครน้ำเน่าอ่ะ ตอนนี้ชาติกำลังต้องการ ต้องการอำนาจจากมือของท่าน ที่จะพยุงชาติพยุงแผ่นดิน ให้สูงขึ้นจากพวกไอ้นรกเวจีทั้งหลาย เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องประชาชนหกสิบกว่าล้านคน ออกมาทำหน้าที่ ใช้หนี้แผ่นดิน ให้สมบูรณ์ สุดท้าย ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ที่มีอุปการะคุณ การช่วยเหลือซื้อ อาหารแห้งซื้อของจำเป็น ให้พี่น้องทหารที่อยู่แนวหน้า และเมื่อวานนี้ พี่น้องทหาร หลายๆซุ้มหลายๆค่ายหลายๆจุดของที่เขาอยู่ เขาจำเป็นมากที่ยังให้ไม่ครบ โซลาร์เซลล์พี่น้อง สิ่งเหล่านี้เขาจำเป็นที่จะต้องชาร์จวิทยุ เพื่อจะเป็นการสื่อสารเวลาออกลาดตระเวนอยู่หน้าค่ะ แนวหน้าหรือเขาเรียกตามตะเข็บ เพราะฉะนั้นที่เราเอาไปมอบแล้วสามชุด แต่ที่ยังขาดอยู่อีก จุดหนึ่งขอมา เราก็จะ ขอจากพี่น้องที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อในส่วนตรงนี้คนละเล็กคนละน้อยเพื่อได้ไปมอบให้พวกเขา เพราะพวกเรา จะเลิกลาการชุมนุมกันแล้วใช่ไหมพี่น้อง และ สุดท้ายนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ หลายๆคนที่ได้ช่วยเหลือมา และก็ขอกราบขอบคุณแทนพี่น้องทหารที่ฝาก ให้กราบขอบคุณแทนค่ะก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกๆทุกท่านนะคะ